สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 65 เนาะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 7 เราเน้นตัวเด่นเท่านั้นนะคะ เข้าใจไหมคะเพื่อนๆทุกคน ตัวรองนี้เราไว้จับเลข 3 ตัว ถ้าจะเป็นรูดก็รูดตัวเด่น ขอให้เข้าใจด้วยนะ ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 7 นะคะ 1 1 1 2 1 3 1 5 1 7 1 8 1 9 7 1 7 3 7 5 7 8 7 9 7 0 ตัวรองนี่ 9 กับ 5 ถ้าจะเข้าก็เข้าแต่ตัวแรกๆกับตัวสุดท้าย 9 1 9 3 9 5 9 7 9 9 5 1 5 3 5 5 7 5 9 จับคู่ก็ 1 9 9 1 1 5 5 1 1 7 7 1 9 5 5 9 7 5 5 7นี่คืออีบาย ตัวเด่น 8 กับ 1 ตัวรองก็คือ 9 กับ 2 8 กับ 8 0 8 1 8 2 8 5 8 7 8 9 1 0 1 3 1 5 1 7 1 9 9 1 9 2 9 5 9 7 9 8 2 0 2 4 2 6 2 8 2 9 1 8 2 7 9 1 8 9 1 5 8 2 8 1 7 แล้วก็ 3 1 5 8 1 1 8 8 9 9 8 1 2 2 1 2 9 9 2 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันนี้ตลาดหุ้นเพิ่งเปิดเด้อ ให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะ อย่าไปซื้อ VIP ได้เด้อตัวเด่นเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะ เอาตัวเด่นไปซื้อ VIP เอาตัวจับคู่ไปซื้อ VIP เด้อ เราเน้นเฉพาะตัวเด่นนะครับเพื่อนๆทุกคน เราไม่ได้เน้นตัวรอง ตัวรองนี่สำหรับเอาไว้จับคู่เลข3ตัว ถ้ามันจะเข้าก็เข้าแต่หัวกับท้าย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ เอาเลข4ตัวเนี่ยไปซื้อ VIP เด้อจับคู่เอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกคนค่ะ